สวัสดีครับ อยู่ตอนนี้ก็อยู่ในช่อง จามะนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวรหัส One Punch Man The Strongest นะครับ ก่อนอื่นไปรีวิวตัวละครกันนะครับ
今日の目的は皆殺しじゃねえんだよ。
ตัวละครผมก็จะมี โกเคสึนะครับ ค่าพลังอยู่ที่ พลังดิค่าพลังไงพลังอยู่ที่ 23,450 นะครับ เลขโคตรสวย 23450
この俺にでかい態度さえ取らなければ
แล้วโซนิกของผมก็อยู่ค่าพลั
見逃してやってもよかったんだがな。
งอยู่ที่ 22,829 ครับ แล้วก็ดาร์กชาย
あなたの意見が聞きたいな。
ค่า พลังผมอยู่ที่ 1895 แล้วก็ โบลอส
さあ、
พลังผมอยู่ที่
俺のせいに刺激を与えてくれ。そのために来たんだ。
13,700 กับ
もう一回 C 級から出直したらどうかしら。
779 แล้วก็ทัตสึมากิก็ 13,700
俺は
แล้วก็เจนอส
埼玉先生ほど優れた人間を見たことがありません。
ค่าพลังอยู่ที่ 14,300 ครับ แล้วมาดูทางคุณสมบัติกันครับ เจนอสผมก็เล่นไป ทางป้องกันนะครับ
もう一回C 級から出直したらどうかしら。
ทัตสึมากินี่ผมเอามายืนเฉยๆครับไม่มีตัวยืนแต่ส่วนมากก็จะเอามาแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะเอามาทำ damage แต่ขึ้นไม่ถึง100,000หรอกก็ damage เบาๆอะครับ โบลอสนี่ผมยังปั้นไม่สุดเลยยังเตะ
さあ、俺のせいに刺激を与えてくれ。
เข้าแค่ 20,000
そのあなたの意見が聞きたいな。
ส่วน ดักชายผมก็เอามาเป็นแทงเลือดนะครับ เลือดอยู่ที่ 52,000โซนิกผมก็เอามาปรับความเร็วและเป็นตัว
この俺にでかい態度さえ取らなければ
damage
見逃してや。
今日の目的は皆殺しじゃねえんだよ。
แล้วก็ โกเคสึนี่ผมเอาเป็นแทงเลือดนะครับ 60,000 แล้วมาดูอุปกรณ์ครับ อุปกรณ์คือผมไม่มีอะไรเลยมีแค่ของสีม่วง ของโกเคสึก็คือสายต่อสู้ เลือด โจมตี ก็ป้องกันกับผลแม่นยำบวก5%ตาคิดว่า
この俺にでかい態度さえ取らなければ見逃してやってもよかったんだがな。
ความเร็ว
あなたの意見が聞きたいな。
ส่วนดักซ้ายก็ป้องกัน SP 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 ครับ
さあ、
ส่วนโบลอสก็
俺のせいに刺激を与えてくれ。
โจมตี อัตรา critical ป้องกันผลแม่นยำ
そのために来たんだ。
ป้องกันบล็อกแล้วก็ ป้องกันกับป้องกันครับ ส่วนทัตสึ
もう一回 C 級から出直したらどうかしら。
ผมก็เอาโจมตีโจมตี ป้องกันป้องกันแล้วก็ผลแม่นยำ โจมตีแล้วโจมตีกับ SP บวก 5% SP กับป้องกัน7ส่วนเจนอสผมเอาป้องกันโจมตีแล้วก็ป้องกันผลแม่นยำก็ป้องกันแล้วก็
俺は埼玉先生ほど優れた人間を見たことがありません。
SP กับโจมตีนะครับ
この俺。
แล้ว พลังรวมก็ ที่ 102,696 ครับ แล้ว นี่มันมีอันนี้อยู่ดิ มันมีบอสหมูให้ตีเดี๋ยวผมไปตีให้ดู โซนิกผม ต้องไปยืนหลังนะ ถ้ายืนหน้ายังไงก็ตาย แบบนี้ผมหาคนเข้าด้วย EP หน้าผมก็จะรีวิวรหัสของเพื่อนนะครับ เอาจักรพรรดิเด็ก รหัสเพื่อนผมก็ น่าจะเล่นมาประมาณ 4-5 เดือนแล้วนะรหัสของเพื่อนผมแต่อยู่เซิร์ฟเก่านะ รีวิว damage ไม่ได้ ulti โอ้ damage อย่างเบาเลย แตกตัวนี้แตก เขาแบกไปดู damage ของเขากัน โอ้โห 1.5 ล้าน 1.6 ล้าน 1.7 ล้าน ผมไม่ได้ทำอะไร ไม่ได้ของดีเลยครับ งั้นผมไปท้าสู้บอสไปท้าสู้กิวให้ละกัน สำหรับใครที่หลงเข้ามาดูคลิปนี้ฝากกดติดตามด้วยนะครับ อย่างนี้แหละ เอา ตัวเนี้ยขึ้นมานะ เพราะว่าถ้ามันโดนสะท้อน damage ครั้งเดียวหายแน่นอน มาผมจะไปตีให้ดูรีวิว damage แต่ละตัวเล็กๆก็ได้ มาที่ตัวนี้ของผม damage ก็อาจจะประมาณ 24,500 ไอ้ที่สี่เป็นแล้ว ทำกระดูกของสีดำเลยนะ บูลอสเตะแบบไม่มีอะไรเลย ไป ทำไมโบรสผมเลยสะท้อนเลย ทำไมเขาได้ SSR บ่อยยัง ระดับ SSR ไป โบรสผมหายไปแล้วครับ ไหนดูลิขสิทธิ์ damage เป็นเท่าไหร่ แล้วก็อยากรู้ตอนนี้ damage รวมที่ทำได้มา10เกมนี้เกิดเท่าไหร่กี่ล้านไปดูกันครับ ขออนุญาตกดข้ามเลยนะ1,450,274ครับ damage ทั้งหมดที่ทำ ขึ้นมาเป็น top หนึ่งเลย อันดับหนึ่งเลยไหมล่ะ top แล้วมาดูตรงอันดับ พลังผมอยู่อันดับพลังผมอยู่ที่ 1,167 และผ่านด่านก็คือผมอยู่ที่ 942 ตัวละครที่แข็งแกร่งที่สุดก็ 1,273 กิวอยู่อันดับที่ 58 ครับ กิวก็ XD นะ ปั้นค่าพลังไปอันดับที่ 58 เลย ตอนที่ผมเข้าแรกๆอยู่อันดับประมาณ 63 นี่แหละ แล้วผมเข้าแล้วผมก็ปั้นพลังไป เอ้ามันเลยแล้วนี่หว่า นี่ XD นะครับ
今日の目的は皆殺しじゃねえんだよ。
俺は埼玉先生。
มาดูที่เฮาส์ครับ คลิปนี้รู้สึกว่ามันจะสั้นๆว่ะ อ๋อนี่ ใช่ ต้องทำครับ อ่ะ รับไป เดี๋ยวผมขอรับนี่ก่อน มีอะไรบ้างวะที่ผมยังไม่ทำ โอ้ PVP ใช่ เดี๋ยวผม PVP ให้ดูเลยแล้วกัน ผมแพ้ยับเลยนะเพราะว่า ผมสู้ใครไม่ได้แล้วตอนนี้ แต่คนนี้ยังไงก็แพ้ คนนี้ก็แพ้อยู่ดี ก็ถามว่าค่าพลังเขาน้อยกว่าทำไมผมแพ้เนี่ยเขามี คอ มาเนี่ย ผม สู้ไม่ได้เลย มาเดี๋ยวผมรีหาให้ เอาคนที่ไม่มีคอมา คนนี้ให้ดีกว่า เอาตัวออกให้ดีกว่า เดี๋ยวเราเอาจีนมาออกเนี่ยถ้ากับไม่มีคอเฮ้ยออก ออก ออก นี่ เท่ากันแหละ ตีให้ดูเลย ยิงเบงแฉลงดีกว่า เร็วดิ เอาแล้วทำไมผมไม่ได้เปิดก่อน บั๊กนะ โซนิกคอมา เจมาผมหายนะ จะใจดิน ผมเป็นโซนิกคอ ดีได้ไหม 90,000 ชาร์จใจ อ๋อ เขามีไล่โจมตี ชาร์จใจ โซนิกโมปังซีงองเซโซนิกคอใช่ เสียงอะไรอ่ะ เขาจุดประทัดนะครับ ถ้า
ジャスティスクラッシュ。
นั่นคือที่เสียง ประทัดอ่ะ ขออภัยด้วยนะครับเขาจุดประทัด
見くびるなよ。
โอเคครับทุกคน สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สำหรับผมขอ1,000 ซับผมจะเปิดหน้าด้วยนะทุกคน สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับทุกคน สำหรับวันนี้ผมขอไปก่อนนะครับบ๊ายบาย